ค่ะเริ่มได้
สวัสดีค่ะคุณ Tina
สวัสดีค่ะคุณนาตาลี
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ดีใจมากเลยนะคะที่คุณ Tina มีเวลาว่างมาสนทนากับโคชนาตาลีอีกค่ะ ก็มีคนเรียกร้องมาเยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เราคุยเรื่องไปมิติที่
อืม
ห้า ไปอย่างไร ตอนนี้นะคะมีคำถามมามากมายที่อยากจะให้คุณ Tina กลับมาแล้วก็มาสนทนาลงเจาะลึกไปอีกค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่คุณ
อ๋อ
Tina ตรงนี้เนาะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากคุณนาตาลีที่เชิญ
ค่ะ
Tina กลับมาคุย พูดอีกครั้งหนึ่ง และขอขอบคุณ ผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ว่าติดตาม Tina แล้วก็บอกคุณนาตาลีให้ Tina กลับมาคุยต่อ ยินดีมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ขอบคุณค่ะคุณนาตาลี อือฮึ
ค่ะ ก็มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะที่อยากรู้อยากถาม
อืม
คือเอาเริ่มเลยเนาะ เพราะว่าถ้าเรื่องมิติที่
อืม
ห้า นะคะ เราคุยกันไปลงลึกแล้วก็นานแล้วคลิปที่แล้วนะคะ ใครยังไม่เคยดูเรื่องมิติที่ ห้า ต้องขอให้กลับไปย้อนดูที่สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมีคำถามมาใหม่ค่ะ คุณ Tina อ่า อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะลงเรื่องคำถามไปเนี่ย คือได้ข่าวมาว่าคุณ Tina ไปงาน ยู เอฟ โอ Cruise ยู เอฟ โอ Conference มาใช่ไหมคะ
<chuckles>
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแป๊บนึงแบบเร็วๆคร่าวๆนะคะว่าเขามันมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ คือไม่เคยได้ยินมาว่ามันมีงาน
อืม
ยู เอฟ โอ Conference แบบลงเรือ Cruise ด้วยเนี่ย ไปได้เห็นอะไรบ้างคะคุณ Tina คะ
ค่ะ ค่ะ คือว่าทางอเมริกาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ Alien เนี่ยมานานแล้วนะคะคุณนาตาลีเอ่อตั้งแต่ Tina มาอยู่ที่เนี่ย back about สี่สิบ ปีกว่าที่แล้วเนี่ย Tina ได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง ยู เอฟ โอ and Alien แต่ว่าหลายคนจะไม่เชื่อ แต่ตอนนี้คนเริ่มเชื่อมากขึ้น แล้วที่นี่ก็จะมีพวก conference หรือคือการที่ว่ามาเจอกันเนี่ยทุกๆปีเลย แล้วไม่ใช่ที่เดียวนะคะคุณนาตาลี หลายที่เลยอย่างมีคำเรียกว่า ยู เอฟ โอ Conference MUFON แล้วก็ ยู เอฟ โอ Cruise Cruise ก็หมายถึงว่าเขามี conference มีการ meeting จาก speaker ที่ว่า study หรือว่าเป็นเป็นคนที่ว่าชื่อดังๆ เป็น speaker ที่เขียนหนังสือมา หรือพวกที่ดู investigation research นะคะ มาจากทาง ยู เอฟ โอ and Alien แล้วเขาก็มาร่วมกันมาคุยมาแชร์ information นี่ทางเรือ เมืองไทยเราไม่มีแบบนี้นะคะ ที่ว่ามี cruise แต่แม็ก Tina ต้องขอโทษนะคะนาตาลีเนี่ย ask Tina ให้ take some video แต่ Tina ไปที่นั่นนะแบบ everything changed ค่ะเปลี่ยนหมดเลยค่ะ Tina เข้าไปนั่งอยู่ conference ทั้งวัน แล้วก็คุยกับพวก speaker เพราะ Tina รู้จักคนกันเยอะ ก็เลย get caught up อยู่ข้างในนั้น ไม่ได้ออกมาถ่ายวิดีโอให้ใครสักคนหนึ่งเลยค่ะ ขอโทษด้วยค่ะมี information ที่ว่า fascinating มากนะคะ เขาก็แชร์เกี่ยวกับ เอ่อ ยู เอฟ โอ เนี่ยรัฐบาลเนี่ยทุกๆชาติเนี่ยเขาปิดกันหมดไม่ให้เห็นนะคะแต่ตอนนี้จะเริ่มมีการที่ว่า sighting คือเขามาโชว์ให้ดูตลอดทั่วโลกมากขึ้น และคนก็จะเชื่อมากขึ้น และจะมีการที่ว่าเกี่ยวกับเขาเขาจะเรียกว่า disclosure นะคะคือสิ่งหลายๆอย่างที่ทุกประเทศนะทั้งรัฐบาลเนี่ยมีการกระทำอะไรทำให้คนมานั่งสงสัยกัน เขาเรียกว่า awakening
อื ม
spiritual awakening คนก็เริ่มตื่นกันนะคะคุณนาตาลี เหมือนกับ channel คุณนาตาลีนั่นแหละ Awakening with Natalie จะ Tina ก็สังเกตดูนะว่าคุณนาตาลีเนี่ยแชร์ a lot of great information มากเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้ปลุกคนไทยตื่นขึ้น เพราะว่าทางเอเชียนะคะ คุณนาตาลีเขาเพิ่งตื่น อาจจะไม่คิดว่าจะไม่เพิ่งตื่นบางคนตื่นมานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้จักใคร แต่ก็กลุ่มใหญ่เนี่ยทางเอเชียเพิ่งเริ่มตื่น เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า
อืม
ทางเอเชียเนี่ยเป็น feminine energy เป็น energy ที่ว่าเป็นกระจกของเขาเรียกว่า Lemuria ancient civilization time ซึ่ง opposite กับ Atlantis อือฮึ
ขยายความหน่อย ขยายความหน่อยค่ะว่า
โอ้โอเค
Feminine energy อะ มันหมายความว่ายังไง คือ คือมันไม่ใช่เป็นแค่ในร่างผู้หญิงใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคนทั้งเอเชียมีแต่คุณผู้หญิงไปหมดเลย
No ไม่ใช่ค่ะ feminine energy ก็เป็นแค่ symbolic ก็หมายถึงเป็น energy ที่เกี่ยวกับเอ่อเอ่อ kind love enlightenment อ่า nirvana อ่า energy ที่เกี่ยวกับถ้าคุณจะเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมซึ่งเป็น symbolic อ่า Jesus อะไรก็ได้ เป็น energy ที่ว่าหวานอ่า unity awakening spirituality metaphysics anything that has to do with coming together love and light compassion kind แล้วก็ also ตื่น right brain นะคะ ทางศิลปะ music art anything connect to creators creation ที่ทุกๆคนนี่แหละเป็น creators นะคะ และเรา manifest สิ่งที่ประสบการณ์ในทั่วโลก ในทั่วทั่วทุกๆทุกชาติทุกสมัย แต่นี้ feminine energy ถูก suppress ลง มาจาก masculine energy masculine energy ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพศผู้ชาย แต่เพียงแต่ว่าในทางทางโลกมนุษย์อาจจะมีการให้โชว์ว่าเป็นเพศผู้ชายแต่จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับ ego self เกี่ยวกับ maybe dominant ถ้าเกิดไม่ balance dominant อ่า controlling นะ แต่ว่าถ้าเกิด balance ก็เกี่ยวกับการที่ว่ามีสติ มี awareness มี consciousness เป็น provider ดีนะคะ เหมือนกับ king and queen energy อะถ้าเกิดเขา balance เนี่ย เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นพ่อแม่ที่ดี ที่ว่ารักลูกๆทุกคน take care fair หมดทุกอย่าง สอนแต่สิ่งรัก สอนแต่สิ่งให้ดี ให้เข้ากับตัวเอง อย่างนั้นนะคะ แต่นี้อันนี้เรื่องยาวเลยนะคุณนาลี เพราะว่าตอนนี้ energy ทางเอเชียไม่ใช่ประเทศไทยที่เดียว แต่ว่าทุกๆประเทศเอเชียเริ่มตื่นกัน เพราะ feminine energy คุณมารีก็คงเคยได้ยินมาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้ awakening time ascension time เนี่ย feminine energy start to rise and wake up Mother Earth energy ก็คือ feminine energy เริ่มตื่น เพราะฉะนั้น Lemuria เนี่ยมาจากทาง Asian ทาง Pacific Ocean ที่เคยถูกทำลายนะคะ
อืม
และสังเกตนะคุณนาตลี คนทากทาง Asian เนี่ยเขาจะมีการเอ่อเรียกว่าวิชาที่เกี่ยวกับ ancient healing meditation yoga ไทชี ชีกอง acupuncture chakra ทุกอย่างมาจาก Asian และสังเกตดูคน Asian เนี่ยทางนั้นนะจะ very gentle very soft very polite เหมือน feminine energy แต่เกี่ยวกับ masculine dominant มาจาก
อืม
western country หมด
อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ
Atlantis อ่า makes อือฮึ
แล้ว แล้วทำไม เอ่อ ถ้าทางเอเชียเนี่ยมี Fem Feminine Energy เยอะเนี่ย จริง ๆ แล้วเราน่าจะตื่นรู้เร็วกว่า แล้วก็มากกว่าอย่างงั้นไม่ใช่เหรอ ถูกไหมคะ?
เพราะว่าเราถูก suppress เนี่ยนะคะ feminine energy ถูก suppress เพราะฉะนั้นถึงเขาจะมีแบบมี knowledge มาก่อนนะ แต่ว่าถูก suppress มาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้เป็น cycle ที่ว่าเริ่ม ascended เริ่ม rise นะคะเอ่อเรียกว่า
งั้น
Aquarius เอ่อเอ่อ cycle ตอนนี้แหละคุณจะเริ่มเห็นทางเอเชียเปิดขึ้นค่ะอือฮึ
งั้นมัน อืม อืม งั้นมันก็น่าคิด งั้นถ้าเกิดว่าทางเอเชียเนี่ย พอเราเอาการ suppression suppression ก็คือเหมือนการกดพวก energy พวกนี้ไว้ พอเปิดปุ๊บเนี่ย
อืม
คือทางเอเชียก็น่าจะตื่นเร็วมากกว่าทางตะวันออกหรือเปล่าคะ?
จะตื่นค่ะ รอดูอีกสักห้าถึงสิบปีคุณก็จะห้า
ทางตะวันตกหมายถึง
ห้า ห้าสิบ ถึงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีจากตอนนี้ไป คุณก็จะเริ่มเห็นคน Asian เนี่ยเริ่ม believe ทางนี้เริ่มตื่น เริ่มแบบ advance มาก และอนาคต
คือน่าจะไปได้เร็วกว่าทางตะวันตก ที่ความหมาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เพราะว่าอา Tina สังเกตดูตอนนี้ Tina สอนเนี่ย Tina notice ว่าเด็กไทยอ่ะ Asian น่ะไปกันเร็วมากเลยเอ่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนที่ Tina เคยสอนพวกเอ่อ Americans
ค่ะ
takes หลายเดือนกว่าเขาจะ get connect กับ higher self ของเขา แต่ตอนนี้แบบปั๊บปั๊บปั๊บเร็วมากเลย
อืม
Tina แบบ wow this is fast นะคะเพราะว่าทุกคนมี intuition กันหมด ทุกคนมี sixth sense กันหมด แต่เขานี่เปิดเร็วกันนี้เลยค่ะคุณนาตาลี และอนาคตเนี่ยประเทศทาง
อืม
Asian เนี่ยอีกสิบปีขึ้นไปทาง Asian เนี่ยก็จะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมัยก่อนอเมริกาเป็น Big Brother
สมัยก่อนอือ ทางอเมริกาเขา เขาแบบเหมือนเป็นประเทศมหาอำนาจใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่แต่ตอนนี้อเมริกาจะเริ่มลง แล้วก็ even อ่าประเทศทางเอ่อยุโรปด้วย เพราะเป็น masculine energy สังเกตดูเสียว่าสงครามจะมาจากทาง masculine country หมด
ใช่ ๆ
Germany Yes, controlling, that's imbalance, unbalanced masculine energy ค่ะ ตอนเนี้ยอีกหน่อยอนาคตทาง
อืม
Asian เนี่ยจะเริ่มขึ้น ขึ้น ขึ้น คือเมื่อก่อนน่ะ original I mean origin of earth เนี่ยเมื่อก่อนน่ะ feminine energy จะสูงกว่า แล้วจะ dominate masculine ตอนนี้กลับเป็น masculine dominate ตอนนี้ต้องเริ่มกลับมา feminine แล้วมันจะต้อง try to balance energy สองอันนี้ เพื่อให้ earth ascend นะคะ into fifth dimension ซึ่งจะ take time มากเหมือนกัน แต่ตอนนี้คุณจะเริ่ม
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <chuckles>
ค่ะ well ก็มีคุณ Natalie เนี่ยแหละช่วย awaken เอ่อปลุกคนคนไทย
<chuckles> อ๋อไม่ใช่คนเดียวค่ะ
ซึ่ง ว่าสำ
เราต้องมาช่วย ๆ กัน
ใช่ มีหลายคนเลยค่ะ มีหลายคน ซึ่ง Tina ทุกคนแต่ละคนทำไปคนทางที่ตัวเองเกิดมาเพื่อมาทำนะคะ
ใช่
เพราะคุณเนี่ย คุณก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่า Tina เรียกว่าเป็น wanderer หรือว่าเป็น teacher นะคะอ่าคุณนี่มาจาก civilization ที่ว่ามาจาก ancient อ่า Arcturian and Andromedian time ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะมาสอนกันหมด จะอาจจะเป็นไปมาทางโซเชียลมีเดียก็ได้ หรืออาจจะมาสอนแบบทางที่น่าสอนก็ได้ หรือว่าหลายคนเนี่ยอย่างอาจารย์สุภาวันก็มาสอนอีกแบบหนึ่งทุกๆคนจะไปคนละแบบกันนะคะ แต่ว่าก็ together ทำให้คนเนี่ยเริ่ม raise awareness
เรามาช่วยกัน
consciousness
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
คนที่ฟังอยู่ก็ต้องดูซิว่า เอ๊ะ เรามาในโลกนี้มาเพื่อทำอะไร มีหน้าที่อะไร เราจะได้ช่วยกันทำ เอ่อ ยกระดับคลื่นความถี่ให้สำเร็จใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ คือต้องดูสิคะว่าเรามี passion อะไรในทางนี้นะคะ แล้วก็ตามความรู้สึก
ค่ะ
connect กับข้างในของคุณ สิ่งที่คุณชอบตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะเป็น key ที่บอกคุณได้เลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยเอ่อชอบอะไรมั่งนะคะ คนที่จะช่วย wake up หรือเป็นครูไม่จำเป็นต้องมาทำแบบโซเชียลมีเดียเหมือนเราทำกันคุณนาคุณ Natalie ก็อาจจะสามารถทำโดยการที่ว่า just being positive, just smile, just บางทีแค่แบบเขียนหนังสือที่ว่าแชร์หรือ write some blog หรืออะไรก็ได้นะคะ เขาจะทำสิ่งที่เขารัก แล้วก็โฟกัสใน universe ของเขานะคะ เสร็จแล้วเขาก็สามารถที่ว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ย take care of their beautiful garden ข้างในของเขาใน universe ทาง mind ทาง
ค่ะ
emotion เขาจะ raise energy มากเลยค่ะ และนั่นแหละเขาเนี่ยแม่เหล็กของเขาเป็นไฟของเขาเนี่ยจะส่องไปเปิดให้คนอื่น โดยที่เขาบางทีไม่รู้ตัว
อืม
consciously
จริง
นะคะค่ะอือฮึ
จริงค่ะ งั้นเดี๋ยว งั้นกลับมาตรงที่ ยู เอฟ โอ Conference นะคะ แล้วมีคน
ค่ะ
มีชาวเอเชียไปเยอะไหมคะ?
<chuckles> ไม่เยอะค่ะอ่ามีอเมริกันอ่าอ่ามี Asian ที่ว่าอ่ามามาโตที่อเมริกา
อเมริกันเอเชีย
Yes เหมือนกับ Tina yeah yeah มี แต่ว่าตอนนี้เริ่มมากขึ้น สมัยก่อนนะไม่มีเลยค่ะส่วนส่วนสมัยก่อนนะ
อืม
interesting เชื่อไหมคะ มีแต่คนขาว คนขาวทั้งนั้นเลย
อืม
ที่ว่ามานำในทางนี้จะคุยกับเรื่องทางนี้ จะเป็น all Caucasian นะ which is interesting อ่าแต่ตอนนี้ Tina เห็นแล้วเริ่มมี Asian เข้ามาเยอะขึ้นนะคะ
คือคืองานเนี่ย คือลง Cruise ไป จริง ๆ แล้วคือ คือเขาคาดหวังว่า ว่าจะได้ จะได้เห็น ยู เอฟ โอ เพียงแต่ว่าคุณ Tina
ใช่ค่ะก็เห็นค่ะ
อยู่
มี
ใช่ไหม เพียงแต่ว่าคุณ Tina แบบ
มี
busy อยู่ใน อยู่ในแบบ ในงานสัมมนา
Conference ค่ะ
ถูกใช่ไหมคะ?
งานประชุม โอ้ ไปเม็กซิโกค่ะ เขา cruise นี่ เจ็ด วัน แล้วก็ไป
อ๋อ
เม็กซิโกที่ว่า เอ่อ Cabo San Lucas Puerto Vallarta แล้วก็ Mazatlan เป็น เป็นเมืองที่แต่ละที่แต่ละที่ที่เขาไปจอด แต่ว่า cruise ของ Tina ไปเนี่ยมัน special หน่อย เพราะว่าเขาจะมีงาน ceremony fire Mayan Mayan ceremony นะคะเขาจะมีพิธีทำกันใช่ค่ะ
ว้าว
ไปทางทะเล แล้วเขาจะมีอ่าเขาเรียกว่า shaman ที่เป็นผู้หญิง เป็น healer แล้วเขาก็จะมาแบบ
อ๋อ
burn sage นะคะ เพราะ sage เนี่ยเวลาเขา burn เนี่ยเขา believe ที่ว่า get rid of all negative energy นะคะ แล้วเขาก็ใส่พวก ingredient หลายอย่างเลยที่ว่าเป็นของ uh, from Mother Nature ธรรมชาตินะคะ แล้วเขาก็มา burn burn ให้แบบ clear energy ของเรา clear past energy clear block ของเราค่ะอ่ะสงสัยคุณ Natalie เขา drop off นะคะผู้ชมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ Tina ก็จะคุยต่อไปจนกระทั่งคุณ Natalie กลับมานะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่าเราตะกี้บอกว่าคุณ Natalie drop off ไปหา ยู เอฟ โอ ที่ cruise แน่เลย
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ทีน่าต้อง Tina แทนที่จะนั่งเฉยๆ Tina โอเค เดี๋ยว Tina ก็คุยไปเรื่อยๆจนกระทั่ง Natalie กลับมาอยู่ในมิตินี้
ไปเอามาให้ดูว่า Sage มันคืออะไร <laughs>
เอามาใช้ให้ผู้ชมฟังดูดูได้เลยนะคะ เพราะหลายคนยังไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักค่ะ ดีมากเลยค่ะคุณ Natalie อ่า
ใช่ไหม แต่อันนี้ยังไม่สุด
อันนี้ ค่ะโอ้คุณ Natalie ก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ย อืม ใช่ค่ะ Sage อันนี้ที่นี่ใช้
อันที่ใหม่ยังไม่ได้จุดค่ะ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้สำหรับที่ว่า clear energy ในบ้านของเรานะคะ
ค่ะ
อ่าและอันนี้เขาก็ใช้อันนี้กันทาง ceremony นะคะอ่า
อืม
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามี speaker หลายคนที่เข้ามาคุย และ Tina ก็เจอคนที่รู้จักกันเยอะนะคะ เพราะเราไป conference เนี่ยก็มีการรู้จักกัน แล้วก็คุยกันกันนะเพราะไม่เจอกันแล้วก็นั่งคุยกับเขาจนกระทั่ง Tina บอก เออเราก็ go with the flow นะ เพราะครั้งแรก Tina intend ที่ว่าจะ take video แล้วก็โชว์แต่ไปไปมากลับไม่ได้ take อะไรเลย เพราะว่า connect with a lot of old friends นะคะ แล้วก็คุยกับ a lot of speaker ก็เลยกลาย Tina ก็ไม่ไม่ได้ออกไปดู ยู เอฟ โอ เพราะว่าบางคนออกไปดูนะคะกลางคืน
แล้วคนอื่นเขาเห็นกันไหมคะ?
Oh yes, a lot อ่าเขาจะเห็นเป็นไฟแล้วคุยกับเขาด้วยนะคะ
เหรอ อุ๊ยแล้วคุณ Tina ไม่แบบ โอ้โฮ ไม่ได้ ๆ ว่าต้องแบบ โอ้โฮ หยุด หยุด หยุดสัมมนา หยุดมีตติงก่อนขอแอบดูหรือว่าเห็นบ่อยอยู่แล้ว
ทีน่าเคยเห็นทีน่าเคย เออ ไม่ค่ะ ปกติเพราะ Tina เคยเห็นมาแล้วนะคะ Tina เคยเห็นมาแล้วก็เลยรู้ว่าเป็นอะไรนะเพราะสมัยก่อนที่
อืม
Tina เริ่มตื่นอ่ะ Tina ก็ เขาก็บอกให้ Tina มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เก้า โมงกลางคืนให้ออกไปข้างนอก Tina ก็ไม่รู้ก็ออกไป
อืม
แล้วเขาจะบอกด้วยว่าไปทางไหน ไอ้เราก็มองขึ้นไป ก็งง ตอนนั้นงงอะ เพราะว่ามันเห็นเป็นดวงเหมือนดวงดาวไฟเลยนะคุณ Natalie แต่เต็มไปหมดท้องฟ้าไม่เคยเห็นอย่างงี้เลยเสร็จแล้วมันก็เลื่อนไปในเวลาเดียวกัน
ว้าว
เป็นไปได้ยังไง เราก็มอง
ว้าว
แล้วเหมือนเราอยู่ใน เหมือนถูกสะกดจิตตอนนั้นเลยนะคะ แบบมองแล้วเราแบบ แบบอยู่ใน trance อะ แบบไม่รู้ตัวเลย แล้วเขาก็ไปทางนั้นที่เขาบอกเรา ไปแบบ มันเต็มไปหมด ไปเป็นได้ยังไงว่ามันบินไปเดียวกับ มัน มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะเห็นอัน สอง อันนี่เห็นแบบ มากกว่าพัน มากกว่าล้านทั้งท้องฟ้าเลย
ว้าว เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ?
Yeah. Yes คือเห็นแล้วจนเรางงอะ
ว้าว
แล้วตอนนั้นตอนที่เรางงเนี่ยมันเหมือน เหมือนเราอยู่ เหมือนมันถูก เอ่อ แบบ เหมือนถูกสะกดจิต อย่างเงี้ยแล้วกัน Natalie คือ ฮะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า เหมือนกับเราไม่รู้ตัวเลยล่ะ พอหลังจากนั้น
อืม
Tina ก็ แล้ว แล้ว แล้วก็หายไปหมดเลย พอดูปั๊บ สักประมาณสัก ห้า นาที แล้วก็ดูไปทางนั้นน่ะ แล้วเราก็คุยกับเขาบอกให้ฉายไฟ เขาก็ ปุ๊บ ๆ ๆ บอกให้หยุด
ว้าว
<laughs> พอหลังจากนั้น Tina บอก โอเค ถ้าไม่เชื่อนะ ก็ต้องเชื่อแล้วตอนนี้อะ ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเห็นตอนนั้น
นั่นคือนานแล้วเหรอคะ?
นี่นานมาแล้วค่ะ ปีสองพันสิบเอ็ด
อืม
ก่อน สองพันสิบสอง ตอนที่ว่า Mayan Calendar ตอนนั้น Tina สอน เพิ่งเริ่มสอนอยู่
อ๋อ
แล้วตอนนั้น Tina ทำ meditation มากเลยกับกรุ๊ปใหญ่ Tina เคยมี conference call ไม่รู้คุณ Natalie เคยจำได้ไหมคะ เขามี free conference call ตอนที่ใช้ก่อนพวก Zoom พวกอินเทอร์เน็ตเนี่ย แล้ว Tina ก็เคยเข้ามาใน conference call แล้วก็ lead meditation free meditation across United States ก็คนโทรเข้ามาเป็นร้อยคน แล้ว Tina ก็ guide meditation ค่ะ ตอนนั้นเราทำไอ้นั่นบ่อยมาก
ว้าว
ทำให้เราเนี่ยอยู่ข้างในแบบ hypnotic state ประจำ ก็ทำให้เรามีประสบการณ์อะไรที่ว่าแปลก
อืม
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันอาจจะเป็นแบบ
ค่ะ
Mayan Calendar time ด้วยนะคะ ที่ทุกคนเริ่มตื่นกัน ตอนนั้นก็เห็นพวกเบอร์ หนึ่ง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  สอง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  สามสามสี่หนึ่งสี่หนึ่ง แบบ constant ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะคะ
อืม นั่นมันนานมาแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
เอาเป็นว่า
นานมาแล้ว อืม
ยู เอฟ โอ Conference เนี่ยเขามีทุกปีไหมคะเนี่ย?
Yes ค่ะ มีทุกปี
โอ้โฮงั้นถ้าเกิดใครสนใจเนาะ
ค่ะก็จะ
ก็ลองไปเสาะหากันได้นะคะ
อา
ยู เอฟ โอ Conference คือ ค ถ้าไปก็ได้เห็น ว่างั้น <chuckles>
ได้ค่ะก็มีทุกปีนะคุณ
ใช่ไหมคะ
Natalie และอีกอันหนึ่ง
แล้วทำไมต้องไปที่เม็กซิโก?
เขาเป็นแบบว่ามาจาก Port of Los Angeles มันง่ายดี เป็นทริปที่ว่า เจ็ด วัน แล้วก็ไปง่ายดี ถ้าเป็นทริปอื่นเนี่ย
อืม
ก็ต้องไป อ่า ไป catch flight ไป take plane ไปที่ Seattle อย่าง Alaska Cruise ค่ะ
คือ คือแถวนั้นน่ะมี ยู เอฟ โอ เยอะกว่าหรือเปล่า เขา เขา เขาถึงต้องแบบว่าไป cruise ดูแถว ๆ
ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นเลยค่ะ เพราะว่า ยู เอฟ โอ เนี่ยจะตามพวกคนที่ว่า connect กับเขานะคะ
อืม
อย่างที่เราเห็นไม่ใช่ทุกคนจะเห็นกันหมด นอกจากคนที่เปิด หรือบางคนต้อง meant to see เพราะว่าชีวิตเขาต้องถูกปลุกตื่น เขาก็จะ connect แล้วเขาจะเห็น หรือบางครั้งก็เป็น connect กับ civilization ของคุณเอง ซึ่งพึ่งคุณเพิ่งมาจาก Civilization อันนั้นเขาก็จะมาโชว์ให้คุณดู ถ้าคุณไม่กลัว แต่ความกลัวเขาจะไม่โชว์ให้ดูนะคะ
อืม
เพราะบางคน เพราะเราถูกโปรแกรมว่าเขาไม่ดี
เค
มันก็มีบ้างบาง race ที่ว่าโอเคไม่ดี แต่ว่าส่วนใหญ่มาเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีเลย เขาเป็นแบบ family ของเราหมดนะคะ เพราะเราก็มาจาก
ค่ะ
different civilization different planet system นะคะ ใช่ เหมือนเราเราเกิดเมืองไทยเสร็จแล้วมาอยู่อเมริกา ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะคุณเขาจะถามคุณมาจากไหนเราก็บอกได้เรามาจากอเมริกามาจากไทยแลนด์ด้วย different planet different นะใช่ค่ะ มันเรามี life experience ที่นั่นค่ะ
อา
ค่ะ
ว้าว โอเคสนใจมากค่ะ
อืม
ไม่แน่นะเดี๋ยวปีหน้าอาจจะแบบถ้าเวลาได้เนาะไปร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ เอาสิ
<chuckles>
ไป Tina ไปนะ
ยู เอฟ โอ Conference
เพราะว่าสนุกมากเลย โอ้ Natalie คุณจะ
ค่ะ
love it it's fun
โอเค
และอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งไม่ต้อง diet เลยนะคุณ ไอ้ไอ้ไอ้ cruise เนี่ยอาหารนี่อร่อยทั้งนั้นเลยและกินทั้งวันเลยค่ะนะคะ
<chuckles>
Yeah very good แล้วก็เอ่อ speaker very very nice สนุกมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
อ่าที่อเมริกาเนี่ยจะมี conference หลายอย่างที่เกี่ยวกับ metaphysics and ยู เอฟ โอ เยอะ ซึ่งสนุกมาก ๆ เหมือนอันหนึ่ง Natalie ก็รู้จักเราก็คุยกันเกี่ยวกับ Conscious Life Expo ใน Los Angeles
อันนั้นก็น่าไป
ทุกๆอ่าปี โอ้ huge ใหญ่มาก ๆ เลย Tina ว่าอันนั้นควรจะแบบอ่า love
ควรไปมากกว่าใช่ไหม?
โอ้
งั้นเดี๋ยวเราต้องคุยกันนอกนอก
ปีนี้รู้สึกจะเป็นสามพัน
หลังไมค์นะคะ เรื่องงานสัมมนาโอ้โฮ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะใช้เวลานานกันมาก งั้นเดี๋ยวเข้าเริ่มที่คนส่งคำถามมาเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ อือฮึ
เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องตรงนี้ คน คนที่ถามคำถามมานะคะ หลายคำถามที่โคชได้มานะคะ
อืม
เอาเรื่องแรกก่อนค่ะคุณ Tina คือคนสงสัยกันว่า
ค่ะ
เราเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยมีหลายมิติ จริงหรือไม่จริง แล้วถ้ามีมิติอยู่ในหลายมิติเนี่ย คือในแต่ละมิติเนี่ย เราทำแตกต่างกัน คือเป็นตัวเราอะ เหมือนตัวเราในอีกมิติอื่น ๆ คือหน้าตาเหมือนกันเลย เหมือนใน เหมือนในหนัง Spider-Man ใช่ไหม สมัย ส เอ่อ Spider-Man Multiverse ที่ ที่แบบหน้าตาเหมือนกันเลย
อืม
แต่ว่าบุคลิกคนละอย่างกัน หรืออาจจะหน้าตาไม่เหมือนกันก็ได้ในแต่ละมิติ ตรงนี้น่ะค่ะ จากความรู้ของคุณ Tina นะคะ ที่คุณ Tina น่ะ
อือฮึ
เอ่อ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Metaphysics เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานตรงนี้มาหลายปีมาก
ค่ะ
ก็อยากให้คุณ Tina น่ะแชร์ความคิดเห็นว่าอย่างไรคะ?